สวัสดีครับผมมาพบกันนะครับกับช่องรักโพนทอง Official นะครับผม มันนี่มุมอาจจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับเนาะมุมอาจจะเปลี่ยนนึงมาเป็นมันมุมเก่านะครับขออนุญาตเปลี่ยนมุมนิดนึงนะครับมันนี้เนาะนะครับบางคนอาจจะบอกว่าโอ้มันมุมเก่าตัวนี้นะครับ แล้วก็สำบายดีนะครับไปทางพี่น้องสปปลาวนะครับที่เขามากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาขอเพลงบอกว่าให้เอ็ด react เพลงนั้นเพลงนี้ให้แน่นะครับผมก็ทยอยอ่านแล้วกับทยอยแบบ เฮ็ดให้เรื่อยๆนะครับเนาะผมกำลังทยอยเฮ็ดให้เรื่อยๆครับขอบคุณหลายๆครับที่ที่ที่ติดตามกันเนาะนะครับผมโอเคครับผมสองผมคือเก่าครับแต่งเพลงร้องเพลงนะครับเพลงของเราไปนะครับกำลังสิออกคือลุงอยากกินผักนะครับเดี๋ยวถ่าถ่าแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวกำลังสิออกมานะครับผมถ่าแป๊บนึงอีกนิดเดียวครับผมมันนี่คือเก่าครับช่วงที่รอเพลงจากก่อนคือมาเฮ็ด react คือเก่าครับ กับเพลงนี้ครับผมขออนุญาตเลยครับเบอบ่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 การเสียเวลาครับบ่พูดลำทำเพลงนะครับก็คือ ขออนุญาตเฮ็ด คลิปน้องพอดอีกเพลงหนึ่งครับผมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเด้ออย่าเพิ่งเบื่อกันครับผมก็คืออย่างอันนี้เป็นคลิปติดต่อมาจากคลิปที่แล้วนะครับเนาะนะครับ ชื่อ อ่าตุ้ยพีดีงามนะครับผมน้องสิริพรศรีประเสริฐเนาะนะครับเดี๋ยวเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับมาเบิ่งกันว่า เอ็ม วี Music จังหวะทำนองเพลงเป็นจั่งใดนะครับมาเบิ่งกันครับผมกับตุ้ยพีดีงามน้องสิริพรศรีประเสริฐผมเชิญเลยครับ เริ่มคลิปมาโอ้ โหวิววิวงามนะครับ ต้นเขาไม่ใช่สีชมพู ตุ้ยพี่ดีงามนี่ครับ <laughs> เอาในความใจในใจอีหลีนะครับสำหรับผมนะผมมักแม่หญิงแบบอวบ อวบๆจักหน่อยนะครับอวบๆอวบๆนี่แหละมักเลยนะครับเป็นแม่หญิงมักคนบ่มักอ่าบ่แม่นบ่มักครับก็คือ
เป็นสาวน้อยบ้านนาที่หน้าตาเรียบดี
บ่บ่บ่ค่อยสเปกอีหลีสิบ่สิสิมักคนผู้หญิงอวบเนี่ยนะครับนะครับ
หุ่นหอยน้องนี้ก็ตุ้ยพี่ดี้งาม
โอ กางร่ม
ไปใส่มาใส่ก็มีแต่คนมาถามว่าอีลาคนงาม
อู้ฉากนี้งามฉากนี้งาม แดดส่องเนาะนี่สีชมพู
เจ้าไปกินหยังมาคือตุ้ยแท้
<laughs> อืมแต่ฮักเนาะน้องพรนี่เนาะ
บ่อยากโทษอีแม่ ที่เพิ่นนั้นเลี้ยงดีเฮ็ดแนวกินมาแต่ละที่ก็มีแต่แนวแซ่บแซ่บต้มหน่อไม้จำแจ่วปลาแดกอ่อมไก่ใส่ไว้ป่นปลาแซ่บหลายมีแต่แนวเฮามักและถูกใจ
ของค่ายยูนาสตูดิโอนะครับเนาะนะครับ น้องพรมาจากค่ายยูนาเนาะนะครับแต่ว่าในใน เอ็ม วี ชื่อเพลงนี้น่าจะเป็น MMR Music นะครับ MMR Music ครับผม
ตื่นแต่เช้าว่าสิลดความอ้วนหมู่กะสวนไปกินแต่แนวมันมัน
เออกางร่มคือจั่งสาวเหนือเนาะ อู้ฉากนี้งามครับแดดส่องพอดีเลย
หุ่นงามงามคงเป็นได้แค่เพียงฝันส่วนน้ำหนักนั้นเป็นเพียงตัวเล
<laughs> ป๋าร้องเพลงให้เจ้าของโลดเนาะน้องพรนี่เนาะตุ้ย <chuckles>
ตุ้ยก็สร้างมันทอ ขอมีสนใจ ไผสิว่าจั่งใด
ผมบ่แน่ใจว่าคำว่าตุ้ย ทางฝั่งลาวอาจสิว่าตุ้ยนะครับ
ข้อยบ่หัวซา
แต่ว่าของทางไทยนี่อาจสิอาจสิอวบหรืออ้วนผมก็บ่แน่ใจนะครับผมอันนี้เนาะนะครับก็ว่าก็สิคล้องจองกันล่ะมั้งผมว่าเนาะนะครับ
อวบมีลำมีนวล บ่งามแต่หยอกม่วนนะอา ย ถ้าอ้ายสนใจเอาเบอร์ไปแล้วให้ทักมา
โอ้ เพลงนี้เป็นฉากที่งามอีหลีครับ
โอ้โอ้
งามอีหลีมากเลยวิว
โอ้
นี่เป็นสีชมพูนี่
โอ
บ่ บ่แน่ใจว่ากกข้าวนะครับ ต้นข้าวหรือ หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเฮ็ด เฮ็ด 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 เฮ็ดฉากเป็นสีชมพูเนาะ นั่งอยู่เถียงนาเนาะ อืม คือจริง ๆ ผมผมอาจผมอยากสินั่งเบิ่งซื่อซื่อนี่แหละครับ
เป็นสาวน้อยบ้านนาที่ฮูปห่างตุ้ยพี่อยากสิพ้อฮักดีดี
บ่อยากเว้าปานใดดอก แต่ว่าผม ผมรู้สึกว่า นั่งเบิ่งซื่อซื่ออาจสิแบบรู้สึก ว่า แบบมันคือนิ่งนิ่งเงียบเงียบไปแท้จั่งซี้นะ
เอาบ่อ้ายผู้สาวหน้าตาคือพี่
นะครับ ก็คือเป็นเป็นฟีลเนาะก็คือมีหลายหลายท่านนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกว่า
ฮักน้องมื้อนี
อ่า เท่าที่ผมอ่านแล้วผ้ม
แถมฟรี
ผมผม ผมแปลแบบบ่รู้แปลผิดบ่ถูกก็ขอ ขออภัยด้วยครับ อาจแบบว่าแบบให้เบิ่งจนจบก่อนจั่งวิจะจั่ง
ตื่นแต่เช้าว่าสิลดความอ้วนหมู่กะซวนไปกินแต่แนวมันมัน
จั่งจั่งวิเคราะห์กันจั่งซี้นะ ผมอาจสิเป็นคนเว้ามากนิดหนึ่งนะครับ <chuckles> แต่ว่าอันนี้ก็สิขึ้น ถิ้ม ถิ้มลิงก์ ถิ้ม ถิ้มลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วเพลงให้ดีนะครับเนาะนะครับ
งามงามคงเป็นได้แค่เพียงฝันส่วนน้ำหนัก
หรืออาจสิ เสิร์ชในเน็ตอิหยังก็มี ในยูทูบนี่ก็มีทั่วไปครับ
นั้
คือแบบเสิร์ชชื่อหยังก็คือขึ้นอยู่แล้วไปเบิ่งเอาแบบเต็มเต็มของเพิ่นนะครับ
นเป็นเพียงตัวเล
บ่อาจสิมี บ่มีผมเว้าจั่งซี้นะครับ นะครับ
ข ตุ้ยก็สร้างมันทอ
ก็รีแอกเนาะครับ ก็ได้ขอบคุณหลายหลายที่
ขอมีสนใจ
ที่ ที่ให้คำแนะนำเข้ามานะครับเนาะนะครับก็ก็
ไผสิว่าจั่งใด
ก็ผมสิพยายาม
ข้อยบ่หัวซา
นะครับ บางเที่ยนั่งเบิ่งอยู่ซื่อซื่อมันก็จะโล่งใดบุนะครับ
อวบมีลำมีนวล
ความรู้สึกเนาะนะครับก็อาจก็ต้องพูดไปด้วยอะไรอย่างงี้นะครับ
บ่งามแต่หยอกม่วนนะอา ย ถ้าอ้ายสนใจ
พอดีอาจจะพูดมากไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมต้องขอ
เอาเบอร์ไปแล้วให้ทักมา
ต้องขอโทษจริง ๆ ครับ ขอโทษจริง
โอ้โอ้
ๆ คือมันเป็น มันเป็นฟีล
โอ
ฟีลแบบ แบบสไตล์ใครสไตล์มันอะเนาะ ก็จัก จักสิว่าจั่งใดนะครับ จั่งใดก็ขอบคุณคำ คำแนะนำที่นำเข้ามาครับ จั่งใดก็ผมก็ ผมก็พยายามสิปรับเปลี่ยนให้มากที่สุดนะครับผม นะครับ โอ้ วิวงามดีครับ วิวงาม น้องพรก็เสียงดีน่ารักนะครับ เสียงดีน่ารัก บวกกับจังหวะวิวแบบนี้เนาะ โอ้ สุดยอดเลยนะครับ จังหวะเพลงก็เป็นออกสไตล์โป๊ะโป๊ะแบบจังหวะแบบ แบบตารักอะครับ จัง จังหวะตารักเนาะนะครับ จังหวะแบบน่ารักน่ารักกางร่มนะครับ เป็นวิวแบบบรรยากาศแบบยามค่อนแลงบ่เนาะ อันนี้เนาะ ยามค่อนแลงหรือเปล่า โอ้ มีส่งจูบให้พร้อมน้อง บ๊ายบายน้องพร <laughs> โอ๊ยเนาะ คนที่แอบปลื้มเนาะ อย่างที่บอกล่ะครับ คนที่แอบปลื้ม อ๋อ นี่ของ MMR Music อีหลีครับผม โอเคครับ จบไปแล้วครับกับเพลง ตุ้ยพีดีงามนะครับ ของค่ายยูนา อ่า ของสังกัดน้องพรเนาะ ของยูนาสตูดิโอนะครับ แต่ว่าสังกัดของเพลงนี้นี่คือจะเป็น MMR Music นะครับผม ก็จบไปแล้วครับ ภาพรวมของฉากนะครับ ของฉากผมว่างามเลยครับ ฉากนี้เป็นแบบ คือสิบคะแนนผมบ่หักเรื่องฉากเลยนะครับฉากแบบวิวอิหยังนี่ผมมักเลยแบบว่าเป็นค่อนแลงเนาะแดดส่องแล้วก็มาเฮ็ด เอ็ม วี น้องพรก็กางร่มนะครับบรรยากาศวิวข้างหลังก็เป็นสีชมพูอู้เข้ากันดีครับเข้ากันดีมากๆเลยแล้วบวกจังหวะเสียงน่ารักๆนะครับจังหวะดนตรีโป๊ะๆฟังสไตล์ฟังง่ายๆก็ก็ถือว่าน่ารักมากๆครับผมน่ารักชอบชอบครับชอบเพลงนี้เลยนะครับ ตุ้ยพีดีงามนะครับไปหาฟังกันได้นะครับผมโอเคครับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่มาติดตามกันนะครับสิมาเบิ่งเอ่อต่อไปว่าเป็นเพลงต่อไปสิเป็นเพลงอิหยังนะครับเดี๋ยวสิถิ่มไว้หลังคลิปเนาะเดี๋ยวติดตามกันนะครับว่าเพลงต่อไปสิเป็นเพลงหยังสำหรับช่องรักโพนทอง Official ที่มา react กันนะครับเนาะมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามกันจนจบครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ธรรมดาที่น้องบ่หันมา อายคนนี้ก็เลยบ่มีราคา น้องก็เลยไปกับคนที่หรูหรา